สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่มารับชมคลิปของวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนมือใหม่เล่นนะครับ ต้นเกมเนี่ยเราจะได้กล่องมา1ใบใช่ไหมแล้วก็สอนเล่นเนี่ยอันนี้ผมก็ทำ quest เสร็จแล้วนะ อันเนี้ย quest ก็ให้ ชิ้นส่วนตัวละครอย่างเยอะเลยนะครับตั้ง51อัพได้เลย หยุดเสียงแป๊บ มา ต้นเกมเนี่ยเราสามารถอัพเป็นจากเวล1กับเวล2ได้เลยนะครับได้ทันทีเลย คืออัพอย่างนี้ เงินเราจะพอพอดีนะครับ เนี่ยอัพเป็นเวล2พอดีครับ อันนี้ เหรียญไม่พอ ก็ไปเล่นนะครับ อันนี้ก็จะอีเวนต์นะครับ ถ้าทุกคนเนี่ยมาเล่นตอนอีเวนต์เนี่ย อีเวนต์ของเกมนี้เนี่ยบอกเลย ได้ uncommon เยอะมากบอกว่าแบบ <laughs> ผมเวลตันแล้วอะถ้าเป็นช่วงที่ผมเวลตันเนี่ยบอกว่าเกลือเลย uncommon เห็นไหมนี่25จริงเยอะ ถ้าในช่วงอีเวนต์นะครับ ได้กล่องไอเนี้ยกล่องสมบัติกล่องฟรีเนี่ยเราไม่ต้องไปเปิดนะครับเปลืองครับ เราเล่นไปสัก2รอบ เราก็จะเกียร์2เราก็ได้ของเยอะขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราว่างๆก็เล่นสัก ถึงระดับ3ก็ได้นะครับ ระดับ2มันง่ายๆครับคุณจะแพ้หรือชนะก็ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวมันเป็นโหมดฝึกอยู่นะ ผมเล่นตัวละครที่ดีที่สุดนะครับคือโซนิกนะครับ บอกเลยว่าค่า status ในเกมเนี่ยโคตรสำคัญเลย เวล1เวล2จนถึงเวล5ครับ พวกคนที่เวลต่ำๆนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมชินกับเวล15จะเล่นแบบแปลกๆหน่อย มันชินนะครับ เวล15มันเร็วมากครับ จะบอกไว้ว่าช่วงเริ่มต้นเนี่ย คุณแพ้ก็ไม่เป็นไรนะคะแนนไม่ติดลบ สักเกียร์1จนถึง ระดับ3นะครับ ระดับมือใหม่เกียร์1ยังไงก็ได้เยอะอยู่ ถ้าที2ก็ได้น้อยลงครับอุ๊ยเน็ตเนี่ย บอกเลยว่าไม่มีคู่ใดตามทันนะครับ เพราะผมเล่น มานานแล้ว ต้นเกมก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเนี่ยผมก็ได้37เลยนะเยอะมาก เพื่อนผมก็ได้สัก15ครับ น้อยๆแต่ว่ายังได้อยู่ เนี่ยผมก็ได้ชิ้นส่วนมาตั้งเยอะเลยครับ เยอะมากเลยเอาจริงนะ อันนี้ผมจะจริงผมไม่ค่อยอยากเปิดนักคู่เลยนะ เพราะว่า เปิดก็อย่าเพิ่งเก็บนะครับ ขึ้นขั้น2ก่อนแล้วค่อยเปิด อันนี้ก็เป็นการเลือกฝ่ายนะครับ ถึงเวล1ก็จะเปิดฝ่ายได้ ผมเล่นนักคู่นะครับ เพราะว่า ผมรู้อนาคตครับ <laughs> อันนี้ก็อัพไปนะครับ เนี่ยเกือบเวล3แล้วนะครับ โอ้โหแป๊บเดียวเอง คือแบบไม่แป๊บเดียวก็เวล3แล้วอะคือมันเร็วนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยนะ ว่าวงแหวนเนี่ยมันทำเพื่ออะไรครับ นะวงแหวน นี้ก็ต้องเก็บนะครับ ไปซื้อไอเทมได้ ต้องกลับเพิ่ม speed เล็กน้อยนะครับ ไม่น่าจะน้อยเลยแหละ เพราะว่าพวกเวล1เวล5นะครับ speed จะบวกน้อยมาก บอกเลยแทบไม่บวกเลยนะครับ ไม่ต้องบวกเลยก็ได้นะ มันบวกน้อยจริงครับ แต่เก็บมันก็ทำให้ผมวางใจได้นิดนึง อันนี้ผมจะ ลองแพ้นะครับ ว่าคะแนนจะติดลบหรือเปล่า พวก tier 1 tier 1แต่ผมว่าไม่ติดผมว่า เพราะว่ามันเป็นมือใหม่อยู่มันจะไม่ติดนะครับ ติดก็ได้ถือว่าน้อยๆครับ น้อยลง ได้แค่น้อยเฉย อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ ก็ช่วงมือใหม่ก็จะมีการหลบอุปสรรค บ้างฝึกให้หลบนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยมีอะไรครับ อันนี้ก็เป็นการฝึกนะกันนะ อันนี้ผมก็จะมาลองแพ้นะครับ เนี่ย เน็ตเต็มกันเลยรู้สึกช้าเลย เอาเลย เนี่ย speed dance หน่อยโอ้โหก็ยังช้านะครับ เนี่ยเห็นไหมผมยังได้อยู่นะครับ ให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เห็นไหม คือแบบ ช่วงเวล1นี้แบบไม่ต้องเล่นที2ที3ครับ ปล่อยมือถือทิ้งได้เลยนะครับ ปล่อยได้เลย กดปุ๊บปล่อยได้ครับ แต่ถ้าถึงระดับ3ที3ปุ๊บ ปล่อยไม่ได้นะ อย่าคะแนนติดลบ อันนี้ก็สุ่มเปิดนะครับ เนี่ยรางวัลก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ คุ้มกว่าเดิมนะครับบอกเลย ถ้าเป็นมือใหม่นะ เล่นแค่2ครั้งก็ได้แล้วอะ เนี่ย โหบอกเลย เงินเหลือเฟือมาก ได้เช็ดชิ้นส่วนอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นตัวละคร จะเวล3แล้วอะ คิดดูดิ อันนี้ผมยังเล่นไม่ถึง 6 นาทีแล้วเนี่ยดูดิ เลเวลเขาอัพไวเหมือนกันนะเนี่ย แป๊บเดียวก็เกือบเลเวล3แล้วนะครับทุกคนคิดดูเลย ผมเล่นไม่นานเองนะ อันนี้ก็ รอบที่2นะครับ แล้วก็ ทุกคนก็เคย ก็ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าการเติมเงินเกมนี้เนี่ยมันคุ้มไหมก็ผมบอกเลย ไม่คุ้ม ทำไมถึงไม่คุ้ม มีเหตุผลครับ คือเกมเนี้ย ต้องใช้ความพยายามในการเล่นเยอะมากครับ ตัวละครไม่สำคัญเลยอะตัวละครอาคามอน epic legendary ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ต้องใช้ความชำนาญในการเล่นนะครับ เกมโซนิก อันนี้ผมก็ไม่รีบนะครับ ทุกคนก็เห็นเนาะว่าผม <laughs> ไล่ยิงโซนิก จะแม่นเลย นี่ผมก็ แล้วก็ เกมนี้เนี่ย บอกเลยว่า ถ้าทุกคนคิดว่าอยากจะเก่งแบบอยากเทพตัว อยากได้ตัวละครแบบเทพๆเอาเลยเอา Infinite ไปหาอีเวนต์ไป แต่ว่าอีเวนต์ Infinite ก็ ไม่ค่อยมานะ ก็จะมาอยู่แต่ว่ามาแบบเล็กๆน้อยๆครับ มาแบบไม่เยอะอะ พออีเวนต์ Infinite ก็จบแล้วนะครับ แบบใหญ่อะ ตัวละครเทพก็อาจจะหายากหน่อยสำหรับมือใหม่ อันนี้ก็เป็นการอัพเลเวลนะครับ เนี่ยก็ใช้เหรียญแล้วก็เราจะได้ EXP ต้องใช้ชิ้นส่วนกับเงินนะครับ นี่ทุกคนก็เห็นนะ นั่นตำนานโอ้โหยังใช้เหรียญเยอะกว่าระดับพระเจ้าอีก เอาเลย ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่มารับชมคลิปของวันนี้ด้วยนะครับ ขอตัวลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย เย้